โอ้ย
เลย โอ้ยโอ้ย
เหี้ยจะร้องไห้เอาไอ้สัตว์ ครับ
สวัสดีครับ
ก็คลิปนี้กลับมาแล้วกับความเจ็บปวด
ใช่ครับผม
ใครชอบดูเจ็บ
ใช่ ไม่รู้ว่า อี พี เราเล่นอะไรไปด้วยเลยกูก็ลืมแล้วเหมือนกัน
ๆอ่า ล่าสุดเราเล่นอะไรกันไปเจ็บ
น่าจะตีไม้แล้วมั้ง
ๆนะ
เออ
ก็พอดีมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่ง
ใช่
ที่ขอไว้
ใช่
ไม่ขอแล้ว
เออ
<laughs> ไม่ไม่เชิงขออาจจะพิมพ์ทิ้งไว้
แม่งปั่นไอ้เหี้ยเออ
เอออาจจะพิมพ์ทิ้งไว้แต่เราก็ทำนะ ว่ามีอะไรทำไงช่วงนี้หัวโล่ง
ใช่ ใช่ครับทุกคน
ก็เลยทำให้เขาหน่อย
ใช่ มึงบอกมึงบอกมึงอยากได้ไม้หวายเนี่ยกูจัดให้มึงแล้ว
วันนี้ มันไม่โดนกับเราดิ
เออ
เราโดนเองเลย
เออพวกมึงสะใจไหมไหนสัตว์
ไม่โดนกับเราดิเราโดนเองเลย
เออ เออพวกมึงสะใจไหมไหนสัตว์
<laughs>
ถามถามว่าที่เขาสะใจไหม
เออชอบไง
กูชอบพวกกูเจ็บเหรอ
เออนี่กูกูจะบิดแล้วตอนแรกพอเช้ามากูรู้กูโดนตีแล้วน่ะ ไม่รู้เรื่องเลยกูโดนเรื่องอะไรแต่กูรู้กูต้องโดนตี
ไอ้เหี้ยเออาร์แล้วก็โดนโดน
เออ
โอ้
งงเลย คืนคืนกูนอนคิดผวาแล้วเช้ามากูเจ็บตัวอีกแล้วไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ย
เห็นไม้นี่ร้องเลย
เออ
โอเคไงก็ รอติดตามดู
เจอกันครับ
โอเคก็รูปแบบการตีก็ตอนแรกจะจับฉลากนะ
ใช่ครับผม
แต่พอดีผมลืมเอาของมา
ใช่
ก็เลยเดี๋ยวจะเป็นการผัดกันตีแล้วกัน
ใช่แล้วเป็นไม้หวายอย่างนี้เลยครับทุกคนเล็กมาก
อ่า
ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลย
ก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าหวายจริงหรือเปล่านะ
ใช่ครับ
ว่าดูไม่ค่อยแข็งแรงถามว่าเหนียวไหมก็เหนียวนะครับ
ใช่ ผมไม่รู้ว่าถ้าพวกผมตีกันนะถ้ามันหักจริงๆนะเผลอๆคลิปไม่รู้จะทำต่อหรือว่าทีละ
<laughs> เอออาจจะจบที่หักเลย
ใช่
แต่ไม่น่านะก็ก็เหนียวอยู่นะ
ใช่ครับ
โอเคนะเป็นไงก็ติดตามครับ
เจอกันครับผม
โอเคแล้วครับก็ผลการปังชุบเป็นเค้กได้ตีก่อน
ใช่ครับผม
ผมเป็นคนโดน
ใช่คนแรกครับผมนี่คนแรก
อ่า
แล้วเรามาแล้วเรามาเริ่มเลยไหม
ก็ ไม่รู้ไม้จะแข็งแรงพอหรือเปล่า
ใช่ไม่รู้มาจะแข็งแรงหมดนะ ย้ำย้ำอีกสักรอบนึง
ใครมาซิ่ง
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูแบบนี้นะ
เหี้ยดิ้น
เอาครับทุกคน นี่แหละรอบนี้จะตีของจริงนะเมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้มีอะไรวะ
รถแข่ง
เออรถแข่งแข่งไปวะ
เด็กเนี่ยรู้เหี้ย ไอ้สัตว์ ที่มาเบิ้ลออกตัวอยู่จะเป็นชั่วโมงอะรอมันอะ
ดู
ไอ้เหี้ย
<laughs> เออเดี๋ยวเวลา
แล้วมันก็เสือกไม่เห็นว่ามีคนหนึ่งนะ
เออ
นะ หมอบใหญ่เลยงงเลยเหี้ยไปกลับไปกลับเลย
โอ้แย่จริงวะเนาะ เอาละทุกคน
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอาละทุกคน นิ่งๆแล้วนิ่งๆนะถ้ามันหักจริงๆทำไงวะ
ไม่หักหรอก
เอาแล้วนะ
เฮ้ยเหี้ย นานเกิน เฮ้ยเหี้ย นานเกิน กูเก่งรอเบอเฮ้ย
เอานะทุกคนสาม สอง หนึ่ง
โอ้ยเหี้ยตันเลยจัด โอ้ยเหี้ยตันเลยจัด เฮ้ยเฮ้ยหักไม่หักนะ เดี๋ยวเช็คไม้ดิ โอเคโอเค โอเค ลานยาวแล้วมั้ยเนี่ย
เอาเลย
ลานเลยใช่ไหม
เออรันเลยละ
นู่นต้องไปยืนตรงนู้น อ๋อ โอเคละ ต่อไปตาผมเอาคืนละ อันนี้เราตีเป็นฝ่ายตีฝั่งไม้จะหัก เดี๋ยว เออดีๆดึงมาทำไมเนี่ยเออตอนเอาบุหรี่ออก นี่ขาดที่มึงกูตีอ่ะกูบอกให้ ขาดยกซองกันนะ
โอ้ โอ้
ไอ้สัตว์เหมือนโดนเหมือนโดนตูดแก้มเดียวอ่ะเมื่อกี้
โอ้ เจ็บไว้สัตว์
พักกันเปล่าหรือต่อเลย
เอาเอาไปดู
ต่อเลยก็ได้มา
เอาต่อเลยปะทุกคน เราจะรันยาวเลยนะต่อเนื่องเลย
เอีย มา ว่านะ มันไม่หักง่ายๆหรอกไอ้เหี้ยเราไปดูถูกรูปร่างมันเลย เชื่อกูดิเราต้องโดนกันอีกยาว โอ้โห
โอ้ยดังแปะอะไรอี
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยดังแปะอะไรอี สัส โอ้ยแม่งทนนะทนจริงว่ะทุกคนไอ้เหี้ย
เออหรือว่าว่ามันเป็นเพราะงี้วะหวายมันเลยนะ
เออโอ้โหแม่งสุดจริงว่ะ ไม่รู้กี่ทีแล้วนะกูก็ไม่ได้นับเหมือนกัน
เฮ้ย เหี้ยมึงกากขาดครึ่งตายไปเลยดิ ไอ้หาย
ไม่รู้กี่ทีแล้วนะกูก็ไม่ได้นับเหมือนกัน
เฮ้ย เหี้ยมึงตัดขาดครึ่งตายไปเลยดิ ชิบหาย อุ้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นแนวอีกแต่ไอ้ตีตูดตีขากูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นแนวอีกแต่ไอ้ตีตูดตีขากูอีกแล้ว เอาละ
โอ้
เหี้ยที่แสบจริงตีขากูเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วมันโดนอีกข้างเดียวในข้างไม่โดน สัตว์ อ่า สุดยอดสุดยอดยอมยอม สุดยอดสุดยอดยอมยอมแค่นี้ว่า
โอ้ย
อืม
โอ้โห
แค่นี้ว่า อืมแค่นี้ว่า อืม
โอ้โห โอ้ยแสบตูดไว้สัส
เออเฮียกูต้องเลิกกันก่อนละ
เมื่อกี้เราไปกี่ทีแล้ววะ
คนละสามได้มั้ง
กี่เราไป เหลือสามแล้วเอาอีกสองทีสุดท้ายทุกคน
เออ
สองทีสุดท้าย
เพราะมันดูไม่น่าหักง่ายๆ
ใช่อีกสองทีสุดท้ายครับ
เออ ไอ้เหี้ย ไม้หายนะมึง ไอ้สัตว์ไม่รู้จักซะแล้วไอ้ห่า
สัตว์ เอา หนึ่งสองสาม
อู้ ไอ้เหี้ย โอ้โห
สาม
ไอ้เหี้ย
สาม
ไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย เออมันเหนียวกว่าไม้ไผ่อีกนะ มามามา โอ้ยเข้าขา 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 โทษโทษโทษ โอ้ย sorry
โอ้ยตายสัก
อ่าทีทีแล้วอะไรทีสุดท้าย
ท้ายแล้วทุกคนสุดท้ายแล้วนะ
เรื่องเหี้ย
ชีวิตแล้วเอา ไหวแล้วสุดชีวิตแล้ว สาม สองหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ตตีขากูแก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แต่ตีขากูแก
โอ้
เหี้ยแสบเลย โดนแก้มโดนแถวขึ้นแก้มตูดอะ
โอ้แสบไอ้สัตว์แสบ แสบ เอาแล้วทุกคนก็ กี้พวกเรายังเจ็บตัวกันไม่พอครับ รอบนี้เราจะหวดหลังกันเลย ใช่ไหม พอไหม โอ้ กูก็เตรียมใจไว้ เอาแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย เฮ้ยตีขึ้นนี่ดีกว่าอย่าตีนี่เลยกลัวแสบ ขึ้นนี่ขึ้นนี่ ไอ้เหี้ย
กูขอโทษนะเพื่อน
เหี้ยใจเต้นเลย
สาม สอง หนึ่ง กูทำไม่ลงเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเว้ย
ทำไม่ลงเว้ยเย้ย กูทำไม่ลงเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเว้ย
ทำไม่ลงเว้ยเย้ย เจ็บใจพอไหม เอาแล้วนะ สาม
รถมาแล้วมึงช้า
สอง หนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวรอแล้วกัน
ไอ้นี่ก็ขี่ช้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวรอแล้วกัน
ไอ้นี่ก็ขี่ช้าไอ้เหี้ย
โอ้ยกูทำใจไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
โอ้กูยิ่งกว่ามึงอีก
ขอโทษนะขอโทษนะขอโทษด้วย
โอ้โห โอ้ย ไอ้เหี้ย แบบคนโบราณเลยอย่างเงี้ยตีมคนโบราณอะ มา
กูเจ๊น้ำตาแป๊บนึง
เหี้ย
สัตว์เอ้ยโอ้เสียวว่ะ
ไปดึงเสื้อดึงแขนไว้ดึงแขนไว้ดึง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  เก็บผมด้วยเก็บผมด้วยผมมึงอะ เอานะ
เอาเลย โอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์โอ้ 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 โอ้ แสบไอ้สัตว์แสบ
เหี้ยเอา
โอ้ โอ้ยแสบไว้เหี้ย
เพื่อเหี้ยเนี่ยใครเขาคิดเนี่ยเหี้ย
โอ้ยใครคิดวะ
โอ้ได้อาบน้ำแม่กูถามเนี่ยผมโดนอะไร
โอ้ย
ก็เอาผ้าขนหนูมาสองผืนนี่ไอ้เหี้ยจะเคยใช้ผืนเดียว
โอ้ยแสบไว้เหี้ย
เพื่อเหี้ยเนี่ยใครเขาคิดเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยใครคิดวะ
โอ้ได้อาบน้ำแม่กูถามเนี่ยผมโดนอะไร
โอ้ย
ก็เอาผ้าขนหนูมาสองผืนนี่ไอ้เหี้ยจะเคยใช้ผืนเดียว โอ้โหโดนปิดหลังไอ้เหี้ยการถาม
โอ้ย ทุกคนดูให้ดีๆนะอีกสองทีเว้ย
อืมคนละสองพอแล้วมั้งเอาสามเลยเหรอ
ดีนะอีกสองทีเว้ย
อืมคนละสองพอแล้วมั้งเอาสามเลยเหรอ
เอาได้เอาได้ครับเดี๋ยวเราอีกสองทีเอ๊ะเดี๋ยวอีกทีนึงก็ได้อีกทีนึง
เหี้ย กูคันคอนะเมื่อกี้
โทษนะกูขอโทษนะ
โอ้โห อา
โอ้โห
โอ้โห อา โอ้โห อา
โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยจะร้องไห้เอาไอ้สัตว์ โอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยจะร้องไห้เอาไอ้สัตว์
สัตว์เอ้ย น้ำตาก็ไหลไอ้เหี้ย
เหี้ยวะ มันจะปวดสิวะ เอานะ
เออเอาเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
บอยเหี้ยตอกทีบอยตัด ไม่ไหวจริง มึงว่าหลังจะแดงวะ เหี้ย ถกดูหลังกูดิ
โอ้ย
ไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยมา โอ้ยมาเลยเนี่ย
เอาดูมือดูมือ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห เหี้ย
โอ้ย
โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับ คลิปของเราวันนี้
ใช่ครับผม
ก็วันนี้รู้เลยหวายเป็นไง ไอ้เหี้ยเห็นบางๆแค่นี้
แต่เลยน้ำตาไหลเลยเหี้ย
นะ
โอ้
ผมว่าทำไมคนแบบสมัยก่อนแบบทำไมถึงหาหวายมาตีหามาอะไรเงี้ยนะ
เออเออ
โอ้โหรู้เลยเป็นไงเหนียวจริงนะ
เออ
เออมึงเก็บไว้ไอ้เหี้ยกูไม่เอาแล้ว อ๋อ มึงจะเผาไว้ด้วย
โอ้ยเหี้ยโอ้
โอเค
สัตว์เลย ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม
เออเป็นกำลังใจพวกเราด้วย
อ่าทิ้ง ใช่ครับแล้วก็ทิ้งเพจ E Y เหมือนเดิมครับ E Y ทิ้งกันเหมือนเดิมเลย
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วผู้ติดตาม
สองร้อยสิบสี่แล้ว
เพจเพจเพจ
อ๋อน่าจะร้อยครับร้อยเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันร้อยนิดๆแหละ
ก็ช่วยเป็นกำลังใจพวกเรานะ
ครับผม
ก็ ถ่ายกันเรื่อยๆ
ครับทุกคนถ่ายเรื่อยๆครับใช่
เราไม่ได้นี่ เพราะทำงานเวลาว่างกันนะดีกว่าเอาเวลาว่างมาทำอย่างอื่น
ใช่ครับผม
ครับ
ก็ ฝากติดตาม K Diary ด้วยทุกคนอ่าช่วงนี้ก็หยุดพักไปก่อนเดี๋ยวมาทำ
อ่าอ่า
E Y ก่อนแล้วกันอ่าโอเคฝากติดตามด้วยนะ
เออ อ่ะ ครับยังไงวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะ
ครับผม
ครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ